สวัสดีครับ ผมเต่าน้อยน่ารักจากช่อง BabbTaoTao ครับผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Shopee Shopeepay ครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เมื่อคืนนี้ ผมเปิด Shopee ให้คุณดูก่อน โค้ดส่งฟรีเนี่ยก็ยังมีแจกตรง รูปรถสีเขียวคำว่าฟรีตรงนั้นนะครับ แต่ทีนี้ว่า เนี่ยผมจะให้ดูว่าสำหรับ Platinum นะเขายังแจกอยู่ เป็นระยะระยะนะครับ เกือบทุกคืนเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะหมดเร็ว ผมกดดูเงื่อนไขนะ อันเนี้ยเป็นโค้ดส่งฟรีขั้นต่ำ0 บาทของ คลาสของลูกค้าที่เป็น Platinum เท่านั้นนะ คลาสอื่นอาจจะได้หรือไม่ได้ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้แจกมาเรื่อยๆ0 บาทนะ แต่ว่ามันหมดเร็วเพราะผมเข้าไปประมาณสักเที่ยงคืน20 กว่านาทีหรืออะไรประมาณนี้หมดแล้ว คือใช้ไม่ทันพูดง่ายๆเลยใช้ไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็น Platinum อยู่แล้วยังอยากใช้ โค้ดส่งฟรี0 บาทเนี่ยที่เขาเหมือนกับเนี่ยเขาบอกนี่นะโค้ดส่งฟรีทั้งแอปจัดเต็มทุกวันเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเหมือนเขาพยายามแจกอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนวันที่ 25 นะครับ เมษาที่ผ่านมานะครับเช้าวันที่ 25 เมษา ปี 2600 <laughs> ไม่ใช่สิ 2500 ปี 2565 เขาก็แจกนะครับแต่เป็นมันจะเป็นสินค้าขั้นต่ำมูลค่า 49 บาทนะครับ ไม่ใช่0 บาทนะครับ ถึงจะส่งฟรีเนาะแล้วก็บางร้านนะครับ บางร้าน เขาใช้คำว่าร้านที่ร่วมรายการนะครับ ซึ่งโค้ดแต่ละโค้ด ผมบอกได้เลยว่างงพอสมควรนะครับ เพราะว่า โค้ดส่งฟรีบางตัวใช้กับร้านบางร้านได้ บางร้านใช้ได้บ้างอะไรเงี้ยประมาณนี้จะงงๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ผมก็เลยซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างนะครับ ส่วนอันล่างอันนี้จะเป็นโค้ดส่งฟรีรายเดือนเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะ ของ Platinum นะครับ เนี่ยเขาจะแจกอยู่ Platinum ตอนนี้ขั้นต่ำ149 แจก 2 ใบ ส่งฟรีขั้นต่ำ99 แจก 1 ใบนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีโควต้ารายวันด้วยนะครับ โควต้ารายวัน ถ้าใช้หมดรายวันแล้วก็ ต้องรออีกวันหนึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วเนาะ ทีนี้เช้านี้ผมก็ ลองเข้ามาที่ Shopeepay นะ เป็นอย่างนี้ เอ๊ะ ผมก็เลยอ่านดู เติมเงิน MRT ที่ Shopeepay ได้แล้ววันนี้ ตั้งแต่ 26 จนถึง 30 เมษายน ปี 65 เงื่อนไข เป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เฮ้ยเนี่ยผมก็ตกใจ เฮ้ย มันเติมได้แล้วเหรอ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคนที่นั่งรถใต้ดิน MRT เนี่ย ก็จะเบื่อๆเหมือนกันว่าจะต้องไปเติมที่ตู้ ตรงสถานีหรือ ไปเติมกับ ตรงตู้กระจกนะครับหน้าที่ทางเข้าสถานีอย่างเงี้ย ซึ่งเหมือนกับว่าน่าจะเติมออนไลน์ได้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยคือเทคโนโลยีมันไปถึงไหนกันแล้วว่างั้นเถอะเติมเงินผ่าน ไอ้ banking ผ่าน แอปธนาคารได้หมดแล้วอะไรเงี้ยทำไมเขาไม่ทำให้มันเติมง่ายๆสักทีนึง คนจะได้ไม่ต้องไปออตรงนั้นไงจริงไหมทีนี้ผมก็มาเอ๊ะเขาเติมได้เลยหรือยังก็เลยตกใจเดี๋ยวผมว่ามี บัตรอยู่ใบหนึ่งผมไม่แน่ใจผมเป็นสีน้ำเงินเป็นผู้ใหญ่ ครับเป็นบุคคลทั่วไปเป็นผู้ใหญ่นะสีน้ำเงินเก่ามากแล้วล่ะ ผมไม่แน่ใจว่าผมตอนนี้ผมเติมได้หรือเปล่าผมต้องมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเข้าไปอ่านดูหน่อยได้ไหมนะครับ ผมที่เข้าไปดูเลยเนี่ยเพื่ออ่าน อ๋อนี่ไง เขาใช้อันนี้ บัญชีเนี่ยก็คือเลข รหัสหลังบัตรโดยสาร8หลักเหรอ มันมีลดราคาบ้างไหมอ่ะ ผมเองพูดตรงก็คือประมาณ1เดือนเนี่ยผมจะเติมอยู่ประมาณ500อ่ะ500 600คือส่วนใหญ่ผมจะเติม500 300 500 300ไปเรื่อยๆสลับกันอย่างเงี้ย200บ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบ ประมาณเฉลี่ยแล้ว1เดือนผมจะเดินทาง น่าจะใกล้เคียง 1,000 บาทนะแต่ไม่ถึงหรอก แต่บางทีก็ถึงนะบางเดือนก็ถึงใกล้ๆเคียงนั้น ผมจะไปเติมตรงตู้กระจกอ่ะเป็นประจำนะครับไม่ได้หยอดตู้ไม่ได้ใช้ตู้พิเศษอะไรเลย ไปเดินตรงเติมตรงตู้ในช่วงเวลาที่คนไม่ค่อยมีไปเติม500 300 500 300อะไรประมาณนี้ ซึ่ง ตอนนี้ผม เติมได้แล้วเหรอแล้วผมเช็คยอดเอาแค่เช็คยอดก่อนเช็คได้ไหม ผมคิดว่า น่าจะ ยังเช็คยอดไม่ได้หรือเปล่าอันนี้เดาเองนะต้องไปเช็คยอดตรงตอนที่เราไปจ่ายตังค์หรือไม่ก็ตรงตู้กระจกอะครับที่มีเจ้าหน้าที่อยู่นั่นแหละ ผมจะลองเติม เลยได้ไหมอะเขาลดราคาพิเศษเปล่า จริงๆผมเองมันตอนนี้มันเหลือประมาณ400ผมเติม300ก็น่าจะไม่น่าเกลียด นะครับทีนี้เลขหลังบัตรผมก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะเลขเป็นเลขตัวสีทองครับ เลขผมมันจะเบี้ยวๆบูดๆทำไมมันเละๆอย่างนี้การ์ดผมพกติดตัวจนเละหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป รูปภาพตัดให้ดูนะว่า การ์ดผมเป็นประมาณไหนนะ โอเคผมขอใส่เลขตรงนี้คลิกมาที่ตรงคำว่าบัญชีอ่ะรหัสหลังบัตรตรงนี้มันจะไปขึ้นกระพริบกระพริบกระพริบแล้วตัวไอเราก็เตรียมใส่เลขนะครับไปดูเลขให้ดีๆผมไปดูเลขแล้วผมกดก่อนนะ เอ้ยแต่มันทำอย่างนี้ได้ตั้งนานแล้วทำไมไม่ทำ เลขผมค่อนข้างเลือนรางแล้วก็เหมือนมีการเสียดสีเพราะว่ามันอยู่ด้านมุมนะครับเป็นพลาสติกที่เหมือนเลื่อนขึ้นมันเลยเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดนิดนึงถ้าใครเลขเลอะเลือนนะครับก็คงจะ ต้องไปที่ตู้กระจกแล้วก็ไปถามหรือไม่ก็ไปเปลี่ยนบัตรได้นะครับ8 หลักหรอ บัตรผมเลขหายไปใบหนึ่งเดี๋ยวผมต้องแงะเอามาดูจริงนั้นนะ ถ้าไม่มีผมก็ต้องไปเปลี่ยนบัตรแต่มั้งเนี่ย ขอเปลี่ยนบัตรเลยอ่ะเพราะว่าเดี๋ยว โอ้ยยังดีโอ้โหเกือบเนี่ยพลาสติกมันจะหลุดขาดอยู่แล้วครับอีกอันนึงมันเลื่อนออกมา ตรงไหม8 หลักต้องเป็นตัวเลข8 หลักครับโอ้โห สุดๆเลยเสียวสุดๆสวยเสียวจะไม่มีอ่ะ หาไม่เจออ่ะเช็คดีๆเขาเลขตรงนะถ้าเลขไม่ตรงมันจะไปเติมให้คนอื่นนะ ลอง100ก่อนก็ได้นะถ้าไม่มั่นใจนะครับผมเติม300คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเนาะ ถัดไปนะครับ แล้วก็กดเช็คเอาท์อันนี้เป็นแอป ShopeePay นะ ได้ไหมครั้งไม่ใช่ Shopee อันนี้ก็ใช้เงินแบบตัดเงินเราไปผมมี Pay อยู่ Shopee Pay อยู่กระเป๋าตังค์อยู่ ใส่รหัสของเราไป เสร็จแล้ว อ้าวเสร็จแล้วแล้วนี่ผมก็เช็คเงินออนไลน์ไม่ได้ดิ <laughs> ขอแคปหน้าจอเก็บไว้ก่อน แล้วมันเติมได้แต่ ผมจะเช็คยอดได้ยังไงอ่ะ อันนี้ขอติดไว้เป็นการบ้านเลยไหมเพราะว่าผมเองเนี่ย ทุกคนก็อยากรู้ยอดบัตรเหมือนกันอ่ะ ผมขอดูอนุญาตไปเสิร์ช Google ดีไหมว่าเราเช็คเงิน ครับก็ตอนนี้เท่าที่ผมรู้นะเท่าที่ผมรู้ปัจจุบันนะการเช็คยอดเงินตอนนี้ยังทำออนไลน์ไม่ได้ จะเช็คได้2วิธีก็คือเช็คที่ห้องขายบัตรนะครับก็คือตู้กระจกตรงหน้าสถานี MRT รถไฟฟ้าใต้ดินต่างๆนะครับ หรือตอนที่เราตืดเข้าไปอ่ะตัวเลขมันก็จะลอยขึ้นมาแล้วว่าคุณเหลือกี่บาทตืดออกคุณเหลือกี่บาทตอนนั้นแหละเราจะเห็น นะครับถ้าที่ผมรู้นะแล้วก็มีตู้อัตโนมัติบางตู้มั้งที่เติมเงินได้แบบ เขาเรียกอะไรมีแบงค์ครบอ่ะ เป็นสมมติเช่นเติม300ไม่ต้องทอนเงินอย่างเงี้ยมันจะมีตู้เติมพิเศษตัวนั้นก็น่าจะเติมแล้วก็จะ บอกสถานะว่าตัวนี้เลขเราอ่ะจำนวนเงินเราเหลือเท่าไหร่ตู้นั้นก็ดูได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าออนไลน์ผมยังไม่รู้นะครับขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนคงจะอยากให้มีการเช็คแล้วนะครับ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนเผื่อเขาจะมี เทคโนโลยีใหม่ซึ่งผมยังไม่รู้หรือเปล่าว่ามีแอปมีเอิบอะไรไหมนะครับแล้วก็เช็คสถานีตัวเองว่าตัวเองไปไหนเดินทางไปไหนมาได้ไหมเติมเงินได้ไหมอะไรเงี้ย ผมขอดู ไม่แน่นะไม่แน่นะ ผมอาจจะตกเทคโนโลยีไหมนะครับไม่แน่ โอเคผมจะลองไป search แอปนะครับอันนี้ ขออนุญาตอันนี้ ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าผมขอ search ว่า MRT ดูก่อนนะครับเผื่อเขามีเทคโนโลยีที่มาใหม่และผมยังไม่รู้ก็อาจจะเป็นไปได้ เขามีแอปอยู่ตัวนึงผมเคยลงไปแล้วนะมันทำงานอะไรได้มั่งอาจจะเป็นแค่วางแผนเดินทางไหมนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของ การเช็คตั๋วอะไรเนี่ย เอ๊ะผมยกเลิกได้ก่อนได้ไหมผมดูก่อนว่าเขามี feedback หรือเปล่าไม่มีอ่ะ ปกติแอปพอเราคลิกไปดูมันจะมี feedback ขึ้นมานะ คลิกเข้าไปดูก่อน วางแผนเหรอ เด้งออกอ้าวแอปเด้งออกตัวตาย ใช่ผมแนะนำให้ทำแอปนะครับ MRT นะครับหรือรถไฟแบบขบวนไหนก็ตามนะครับ แอปที่แบบเติมเงินได้อะ ใส่ธนาคารใส่อะไรอะแล้วก็เติมเงินแล้วก็เช็คตัวเองแล้วตัวเองเดินทางไปไหนอะ เท่านั้นแหละแล้วก็ไม่รู้ดิจะใช้เทคโนโลยีไหนก็ลองพัฒนาดูผมว่ามัน ไม่น่าจะไปยุ่งยากมากอะ ทำให้คนก็ใช้งานสะดวกยิ่งดี อันนี้เป็นลักษณะผมว่าแจ้งข่าวสารเฉยๆนะ ค้นหาเส้นทางข้อมูลสถานี นี่ Top-up มีแต่ว่า บางที Top-up เขาอาจจะไปลิงก์กับอะไรหรือเปล่าต้องลงทะเบียน กรอกข้อมูล ตรวจสอบรายการเดินทางย้อนหลัง60วัน ไม่มีเหมือนกันนี่หว่า มีจริงปะ ผมอยากจะเช็คจริงๆอ่ะตอนนี้ผมไม่อยากเติมเงินผมอยากจะเช็คว่าตอนนี้ผมเหลือกี่บาท ไอ้เจ้าบัตรเดินทาง MRT ของผมเนี่ย Top-up ผมลองกดไป Top-up ก่อนนะผมสนใจอ๋อใช้ True Money เหรอ จริงปะ เขาเหมือนต้องบังคับให้ใช้ True Money ป่ะ เมื่อเติมเงินเสร็จเรียบร้อยต้องนำบัตร มาปรับมูลค่าที่เครื่องปรับมูลค่าบัตร AVM อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว จะมีตู้ที่เป็นทางออกทางเข้าอ่ะจะมีตู้แปลกๆอยู่ตู้หนึ่งเขาจะมีตัวใหญ่ๆอ่ะบอกว่า เป็นตู้ AVM ที่ไว้ปรับมูลค่าบัตรที่สถานีโอ้โห นั่นมันยุ่งยากแล้วล่ะ คุณจะเป็นออนไลน์แล้วมันกึ่งๆออนไลน์อ่ะ ออนไลน์ไม่เต็มร้อยนะครับ ไม่แน่นะเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเติมเงินผ่าน Shopeepay ผมก็ไม่รู้ว่าผมต้องไปอัพมูลค่าบัตร ตรงตู้นั้นหรือเปล่านะครับ แล้วยังไงผมจะไป ลองเช็คที่ตู้นั้นดูว่ามันขึ้นเพิ่มเติมไหมเพราะว่า ผมจำได้ว่าปัจจุบันตอนนี้เงินจะเหลือประมาณ400บาท ผมเติมไป300มันก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณ700นะครับ โอเคก็ คลิปนี้คงต้องประมาณนี้ก่อนแต่ว่าก็บอกให้รู้เฉยๆว่าตอนนี้เขา ก็มีแอปนะแต่ยังไม่ ระบบเติมเงินยังไม่สมบูรณ์เช็คยอดไม่ได้ ตั๋วโดยสารนี่เป็นอะไรขอดูหน่อย อ๋อก็ประเภทเฉยๆเหรียญ บัตร ต่างๆแค่นั้น คำนวณค่าโดยสารเหรอ ค้นหาเส้นทาง อันนี้ก็จะดีว่ามีแผนที่ให้ดู เลือกไปทางต้นทางโอเค เช่นผม สมมติไปที่ อิสรภาพเหรอ นี่ วัด อะไรนะ นี่ก็ไม่มีให้เลือกเอาสายสีน้ำเงินนะเลือกได้ หัวลำโพงเอาวัดมังกรเนี่ยวัดมังกรเนี่ยคนฮิตไปเที่ยวกัน เป็นปลายทาง ต้นทางผมจะอยู่ที่ ถ้าเราพิมพ์ อ๋อก็ขึ้นพิมพ์แล้วเขาหาให้ โอเคแล้วก็เลือกข้อมูลทั่วไป อ๋อนี่เป็นข้อมูลไปทางออกก็มี เขายังบอกว่ามีตู้ ATM มีทางออกยังไงยังไง ถ้าคลิกเข้าไปดู จะไม่มีแค่ข้อมูลบอกตรงนี้ อ้าวผมค้นหาเส้นทางผมยังไม่จบเลยเนี่ย วัดมังกรเลือกต้นทาง อ้าวผมผิดเลยเนี่ย มาใหม่มันต้องเช็คแล้ว ลองค้นหาเส้นทางดูครับ ผมเลือกต้นทางนะพระราม 9เลือกปลายทาง เลือกต้นทาง เขียนปิดก่อน อ๋อเลือกอันนี้ให้เป็นต้นทางอ๋อผมเพิ่งโอ้โหใช้ยากนะเนี่ย ถ้าเราแบ็กกลับไปเลือกปลายทาง เลือกปลายทางเป็นวัดมังกรวัด มังกรแล้วเขาบอกว่าเลือกเป็นปลายทาง ต้องคลิกไปอีกทีนี่ ค่าโดยสารเท่าไหร่ เอ้าเขาขึ้นมาแบบนี้เหรอ ไปทางเพชรบุรีผ่านไปนั้น9สถานี35 บาท ไม่ต้องเปลี่ยนขบวนอีกอย่างหนึ่งคือไปทางท่าพระ ไปเจอที่เส้นท่าพระก็35 บาทแต่การเดินทางตรงนี้มันจะสั้นที่สุดก็คือ17 นาทีโดยประมาณ ผมคลิกเข้าไปดูนะนี่ มีเด็กมีบัตรผู้สูงอายุนี่เท่ากันนักเรียนบัตรโดยสารธรรมดา แต่สถานีมีอะไรบ้างเราคลิกเข้าไปดูนี่เขาจะผ่านอะไรบ้าง โอเค โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้ก็เป็นลักษณะดีครับ ก็ดีอยู่แต่ว่าก็ฝึกใช้หน่อย ตรงนี้เราย่อขยายได้เนาะ เดินทางไปไหนยังไง zoom in zoom out ใช้ 2 นิ้วครับ อ้า เอ้า <laughs> ใช้ 2 นิ้ว อ้าออก อ้าเข้าอยู่นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลุ้นกันอีกทีนึง แล้วผมจะมาปิดคลิปนะครับ โดยที่ผมจะเอาบัตรไปแตะดูที่เครื่องนี้ว่าตรงนั้นอ่ะ ผมเหลือตังค์เท่าไหร่ แล้วก็มัน 700 หรือเปล่า แล้วจะมาบอกนะครับผม โอเค แต่เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูอีกนิดนึงใน Shopeepay อ่ะ ผมเสร็จสิ้นรายการไปแล้วใช่ไหม นี่ไง นี่ไง เขาขึ้นไอ้ตรง MRT ขึ้นมานี่ไง มีไอคอนรูปเนี่ย MRT นี่นี่นี่เขามีเงื่อนไขด้วย โห เงื่อนไขผมอ่านไม่หมดหรอก อ๋อ นี่ไง เขามีเงื่อนไขต้องไปอัปเดต ภายใน 7 วัน คือเราเติมเงินตรงนี้เสร็จนะครับ ต้องไปอัปเดตที่สถานีที่มีตู้ AVM นั่นแหละ ภายใน 7 วัน หรือถ้าเราทำไม่เป็นจริงๆก็เดินไปตรงตู้นั้นนะ ตู้กระจก ตู้ออกบัตรโดยสารน่ะ ภายใน 7 วัน ถึงจะยอดถึงจะเข้า ถ้าคุณไม่ได้ไปอัปเดต ยอดมันจะไม่เข้านะครับ ระวังนะครับ โอ้ my god มันก็จะเป็นระบบเดียวกับที่เราไปเติมในผ่านแอปเมื่อกี้อะผ่านแอปของ MRT เหมือนกัน คุณเติมผ่านระบบของ True หรืออะไรก็ตามเถอะ สุดท้ายก็ต้องไปอัปเดตที่ตู้ AVM นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เนี่ย ก็ยืนยันไปก่อนนะ เขาถามแบบนี้ อ๋อ นี่ไง เขาถึงจะให้เติม แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าเราจะเติมก็ใส่รหัสหลังบัตรของเราไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองอัปเดตแล้วจะมาบอกนะครับ
ตู้เลยนะ AVM เติมมาแล้ว นี่ไง ไวจัง แค่นี้แหละ